เกม mode หนึ่งนะฮะ ทำเพื่ออะไร อ๋อ ผิดอันอีกโธ่ อยู่ไหน นะอ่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 ะ ไหน ใช่นี่ เออ จริง งั้นก็ทำลายนี่ทิ้งก่อนนะครับ เราจะทำ ฟาร์มสัตว์นะฮะ คุณแอดมินkasinครับ จะให้พื้นที่สัตว์ใหญ่ขนาดไหนดีครับ
ฮะ ใหญ่กว่าบ้านอ่ะ
ใหญ่เท่าบ้านเหรอ เอาไปอยู่ในบ้านเลยดีไหม ฮะ ฮะ เอาใหญ่
เอ๊ะ
ไม่ไหวมาก
ครับห้ามผักเยอะนะจะบล็อกเดียว ทำให้เหมือนบ้านเลยเด้อ
คุณ แต่มันเล็กไป เอาเลย เฮ้ย ลืม แย่แล้ว แย่แล้ว เดี๋ยวไปเก็บของก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวของหล่นหาย เก็บให้หมดเลยอยู่เกมมอด เปลือง ฮึบ จอ เออ นี้ เตรียมแค่อาหาร วางอย่างนี้ แบบนี้ โอเค อุปกรณ์สร้าง สร้างของท่านก็อยู่ที่ท่านแล้วนะ เกี่ยวกับผมแล้วนะ ท่านที่ต้องการเพ้นสีนะฮะ นี่ฮะ เพ้นสีพวกสัตว์ต่างๆนะครับ คุณท่านคุณเทิร์นก็เตรียมไว้เลยนะฮะ ถามว่าทำไงก็ จากพวกดอกไม้ดูคลิปของพี่แท็กเกอร์นะฮะ เดี๋ยวเขาพี่แท็กเกอร์เขาบอกมาใช่ปะใช่แล้วนะครับ sheep นะฮะ sheep แกะ เลี้ยงแกะก่อนเป็นอย่างแรก เพื่อจะได้พ่นสีได้ เพื่อความฮาระดับประเทศ คุณ แอดมินkasin จะตัดไงอะให้อยู่ในสวนต้นไม้ด้วยเหรอ ครึ่งหนึ่งแบบนี้เลยเหรอ ครึ่งหนึ่งอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
ทำไงอะ
ทำ
สวนฟาร์มสัตว์อะ
ตรง
เอาอยู่ด้านหลังเหรอ
ตรงนั้น
ไม่เล็กไปเหรอ
เล็กไปก็ขยาย
เพื่อให้สัตว์ได้อยู่อย่างปลอดภัยนะฮะ อาจจะไม่ปลอดภัย อันนั้นไม่ค่อยสน โอ้ย มองไม่เห็นเลย ทัชอยู่ไหน อุปกรณ์สำคัญของเราคือ ทัชนะฮะ ที่ทุกท่านต้องมี อาณาเขตของเราจะกว้างใหญ่ไพศาล ขนาดประมาณนี้กำลังดีใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม ความปลอดภัยของสัตว์นะฮะ สรรพสิ่งทุกอย่างนะ อ้าว โทษทีฮะ ตะกี้หลุด ไม่ใช่เกมหลุดนะฮะ แฟบนี่หลุดนะฮะ กว้างใหญ่ไพศาลอะไรเช่นนี้ ก่อนอื่นนะฮะ ต้องมาโปะไฟก่อน เฮ้ย คีปเปอร์ใส่เนคไท บ้าหรือเปล่า เย้ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน คือระหว่างออกเดินทาง เฮ้ย ใช่หรือไม่ ใช่แล้ว มันกว้างกว่าบ้านวิถินอีก เอ้ย บ้านกว้างกว่าบ้านแอดมิน player อีก โอ้ย เหนื่อย เฮ้ย